สวัสดีค่ะคุณผู้ชม มื้อนี้ค่ะ วันที่ 27 พฤษภาคม 2567 ค่ะ จินตนาจะลงแนวทางรัฐบาลไทยค่ะ ของเด็กแฝดนะคะ คุณผู้ชม เด็กแฝด 3 ค่ะ ได้มานานแล้วนะคะคุณผู้ชม แต่ว่าบ่ได้ลงให้คุณผู้ชมเบิ่ง สำหรับคุณผู้ชมที่ติดตามเนาะค่ะ ติดตามเด็กแฝดนะคะ คุณผู้ชม หลายงวดแล้วที่น้องหลุดนะคะ บ่แน่ค่ะคุณผู้ชม งวดนี้อาจจะมาเนาะค่ะเนาะ ตัวเลขแนวทางค่ะคุณผู้ชม น้องเด็กแฝดให้มาที่ผ่านมากับเข้ามาดีตลอดเนาะค่ะ บางครั้งก็สามตัวแตกเนาะค่ะเนาะ แต่งวดนี้ค่ะ ได้มาแล้วค่ะคุณผู้ชม ได้มาเป็นแนวทางค่ะ รัฐบาลไทยวันที่ 1 มิถุนายน 2567 ค่ะ วันที่ 1 นี้นะคะ เด็กแฝดให้มาจะปังบ่ค่ะคุณผู้ชม ก็เบิ่งไปนำกันค่ะคุณผู้ชมเนาะ เพราะว่าแนวทางที่ได้มาค่ะ ที่ผ่านมานะคะ น้องก็มีชื่อเสียงที่ว่ามีเซนส์เนาะค่ะเนาะ น้องมีเซนส์ น้องให้เลขเข้าตลอดเลยนะคะคุณผู้ชม สำหรับผู้ติดตามน้องกะ ทางช่องอื่นเพิ่นกะลงไปแล้วเนาะค่ะ แต่ว่ากะกันไว้ค่ะคุณผู้ชม ให้เพิ่นลงไปก่อนแล้วกะจินตนาลงทีหลัง กันลืมค่ะคุณผู้ชม กันคุณผู้ชมเทื่อลืมเนาะค่ะเนาะ ก็เลยลงให้ทีหลังเพิ่นเนาะค่ะ เพราะว่าเห็นเพิ่นลงแล้วเนาะค่ะเนาะ จินตนาก็เลยบ่อยากลงไปซ้ำๆกันในเวลาเดียวกันค่ะ ก็เลยเลือกที่จะมาลงทีหลัง เพื่อเตือนความทรงจำค่ะ คุณผู้ชมที่ได้ดูแล้วอาจจะลืมเนาะค่ะเนาะ เพราะว่ามันมีหลากหลายอาจารย์หลายๆเซียนค่ะ ที่เข้ามาเนาะค่ะ ที่มาให้แนวทางค่ะ แนวทางการ บ่แม่นนี่นะคะคุณผู้ชม แนวทางที่น้องให้มา น้องมีเซนส์ค่ะ ก็เลยจินตนาได้มา น้องบ่ทันได้เข้านะคะคุณผู้ชม ตั้งแต่ได้เข้ามาในช่องจินตนาค่ะ ตัวเลขน้องบ่ทันได้ผ่านนะคะคุณผู้ชม จับคู่ให้ก็บ่ทันได้แตกอยู่ในช่องจินตนาค่ะ แต่ว่างวดนี้นะคะคุณผู้ชม อาจจะแตกนะคะ <coughs> ที่น้องให้มาค่ะ หลังเปิดเทอมแล้วเนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะ ตัวเลขแนวทางที่ได้มาวันนี้ค่ะ กับตัวเลขกะถือว่าบ่รู้จะหาซื้อได้บ่เนาะค่ะคุณผู้ชม สลากกินแบ่งรัฐบาลค่ะ เพราะว่าเห็นเลข 30 แล้วรู้สึกเหมือนจินตนาลงช้าไปหน่อยเนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะ อาจจะลงช้าไปค่ะ เพราะว่าย้านคุณผู้ชมไปซื้อบ่ทันเนาะค่ะเนาะ ลอตเตอรี่ก็รู้สึกว่าขายดีเป็นปกติ ขายดีเป็นปกติค่ะคุณผู้ชม ก็คือเลขดังๆ ถูกดึงไปหมดแล้วนะคะคุณผู้ชม แต่ว่าก็ไปซื้อสลากกินแบ่งที่ใกล้เคียงก็ได้ค่ะคุณผู้ชมเนาะ สำหรับผู้ที่ไปซื้อบ่ทันก็เบิ่งไปก่อนนะคะคุณผู้ชมค่ะ แนวทางที่ได้มาก็เอามาให้เบิ่งค่ะ เบิ่งแล้วก็พิจารณาเอาค่ะคุณผู้ชม เพราะว่าแนวทางที่ได้มาแต่ละงวดนะคะ ก็คิดว่ามันจะแม่น แต่มันก็บ่แม่นก็เป็นไปได้ หรือว่าคิดว่ามันบ่แม่น แต่มันก็แม่นเป็นไปได้อีกนะคะคุณผู้ชม เพราะฉะนั้นซื้อบ่ทันก็บ่ต้องซีเรียสเด้อค่ะคุณผู้ชม จินตนาขอโทษหลายๆที่ลงช้าค่ะ ลงให้ช้าเกินไปค่ะ แล้วก็หลังจากที่ลงลาว ลง จินตนาก็ได้ ลงรัฐบาลไทยนะคะ ของเด็กแฝด 3 ลงไปแล้วค่ะคุณผู้ชม จะลงต่อด้วยของอาจารย์ตรงเตงเด้อค่ะคุณผู้ชม คลิปต่อไปค่ะ ของอาจารย์ตรงเตงแล้วก็ปู่โคราชนะคะ คืนนี้นะคะ จินตนาจะลงไว้ จะปล่อยตอนเช้านะคะคุณผู้ชมค่ะ แล้วก็คนตระกูลแสนสุขค่ะคุณผู้ชม มันใกล้จวดมื้อเข้ามาแล้วเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าก็มีข่าวดีอีกอันหนึ่งค่ะคุณผู้ชม โอ้ย ฮ้อนแฮง ฮ้อนหลาย ใส่เสื้อยืดแต่อย่างเดียวคุณผู้ชม จินตนาบ่ค่อยมีเสื้อยืด มันฮ้อนแฮงค่ะ <coughs> ฮ้อนเหนียวตัว ของรัฐบาลไทยมีข่าวดีค่ะคุณผู้ชม ข่าวดีที่ว่าเลขมันตรงกันนะคะ ที่ได้มาจากภูมิทั้งเบิดค่ะคุณผู้ชม เลขตรงกัน ก็บ่รู้ว่าตรงกันจะมาบ่เนาะค่ะเนาะ ก็สังเกตเอาค่ะคุณผู้ชม ก็คือซ่อมๆ เบิ่งไปก่อนนะคะเนาะ ว่ามันจะแม่นบ่งวดนี้เนาะค่ะ คือเฮาไปตามเก็บเม็ดเก็บเหลือเพิ่นเนาะค่ะคุณผู้ชม ที่เพิ่นได้มางวดที่แล้ว แล้วก็ได้มาหลายงวดแล้วเนาะค่ะ บัดได้ยินถึงเฮาบ่รู้จะเป็นจั่งใดก็เบิ่งเนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะ จินตนาจะเอามาให้เบิ่ง ก็คือเลขมันตรงกันค่ะคุณผู้ชม มันก็น่าคิดอยู่น่ะนะค่ะ บ่แม่นเลขคำนวณนะคะคุณผู้ชม แล้วมาตรงกันได้ยังไงนะคะ ก็คือจะคืองวดที่แล้วบ่เนาะค่ะเนาะ เอาไปเบิ่งแนวทางกันค่ะ ค่ะ เด็กแฝด 3 ค่ะคุณผู้ชม เด็กแฝด 3 ให้มาวันที่ 1 มิถุนายน 2567 ค่ะ บน 4 ล่าง 0 ค่ะ บน 4 ล่าง 0 คือตัววิ่งรูดค่ะคุณผู้ชม แล้วก็จับคู่ให้ 46 47 30 แล้วก็ 00 บนล่างค่ะคุณผู้ชม ไปทั้งบนทั้งล่างค่ะ ของน้องแฝด 3 ค่ะ แล้วก็จับคู่ให้ 3 ตัว 2 หางค่ะคุณผู้ชม 946 แล้วก็ 947 ค่ะ 946 947 มื้อวานไปจุดธูปก็ได้ตัวนี้แหละค่ะคุณผู้ชม ได้ทั้งสองตัวเลยนะคะ 46 47 ค่ะ เอาค่ะคุณผู้ชม แนวทางของน้องเด็กแฝดงวดวันที่ 1 มิถุนายนนี้ หวังว่าคงจะเป็นแนวทางให้คุณผู้ชมนะคะ ได้เบิ่งได้ชมกัน แล้วก็ได้ไปซื้อหาสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้เนาะค่ะเนาะ 30 ได้ยินข่าวว่าดังคักค่ะคุณผู้ชม ได้ยินว่าดังคัก แล้วก็ว่าศูนย์มาค่ะคุณผู้ชม มีนัยยะค่ะ เป็นเลขที่มีนัยยะเนาะค่ะ แต่ก็อย่าไปสนค่ะคุณผู้ชม หาซื้อได้ซื้อเลยค่ะ แล้วแต่จะดังบ่ดังมาแต่ไสก็ซ่างเนาะค่ะคุณผู้ชม เพราะว่าไม่มีใครรู้ว่ามันจะเข้าจะหลุดค่ะ เอาค่ะ แนวทางของน้องแฝดก็ฝากให้คุณผู้ชมได้เบิ่งเป็นแนวทางกันค่ะ ของวันที่ 1 มิถุนายน 2567 เด้อค่ะคุณผู้ชม ค่ะ จินตนาก็ขอขอบพระคุณหลายๆ ค่ะ ที่น้องแฝดให้มาเนาะค่ะเนาะ ให้เป็นแนวทางให้กับคุณผู้ชมได้ดูทางช่องจินตนา Channel ค่ะ จินตนาก็ขออวยพรให้ทุกๆ คนทุกคนค่ะ คุณผู้ชมที่เข้ามาชมช่องจินตนา Channel ค่ะ ขอให้ทุกคนจงหมานๆ ปังๆ บ่ว่าจะเป็นแนวทางใดเนาะค่ะเนาะ ไม่ว่าจะเป็นลาว เป็นไทย หรือว่าเป็นฮานอยค่ะคุณผู้ชมที่เข้ามาชมในช่องจินตนา Channel ขอให้หมานๆ ปังๆ ทุกคนเด้อค่ะ คุณผู้ชมทุกท่านค่ะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ไว้ค่ะ เผื่อได้เห็นแนวทางดีๆ ที่จินตนาได้มาฝากค่ะ แล้วจินตนาก็จะไปถามโค้งสุดท้ายของผู้ช่วยเพิ่นเนาะค่ะ ที่เพิ่นจุดธูปได้งวดที่แล้ว 690 ก่อนหน้านั้นเพิ่นก็ได้มาเรื่อยๆ ค่ะคุณผู้ชม แต่ได้ไม่หนัก เพราะว่าเล่นไม่หนักค่ะ แต่งวดเมื่อกี้เพิ่นได้หลายเนาะค่ะคุณผู้ชม หลักแสนสองแสนบ่เคยถูก แสนสองแสนเพิ่นดีใจจนไห้นะคะ ก็เลยจินตนาจะไปถามเพิ่นว่าเพิ่นฝันดีบ่หรือจั่งใด จะไปตามเพิ่นค่ะคุณผู้ชม ประมาณวันที่ไม่ 29 ก็ 30 นี่แหละค่ะเนาะ ก่อนหวยออกจะเอามาฝากคุณผู้ชม จะได้ซื้อสลากกินแบ่งไว้ทันค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆ ค่ะ ทุกคนที่เข้ามาเบิ่ง แล้วก็ขอให้หมานให้ปังทุกคน สวัสดีค่ะ